ในอดีตประเทศไทยมีแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาในประเทศมาแล้วตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เช่นภาชนะดินเผาเขียนสีจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ความสามารถในการนำดินมาปั้นขึ้นรูปและเผาด้วยความร้อนเป็นงานหัตถศิลป์อย่างเชี่ยวชาญนี้ยังคงมีอยู่ทุกท้องถิ่นมาจนปัจจุบัน ในเดือนมกราคม 2519 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ซึ่งขณะนั้นราษฎรประสบปัญหาจากการประกอบอาชีพเนื่องจากประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงรำลึกถึงตุ๊กตาชาววังที่เคยทอดพระเนตรเมื่อยังทรงพระเยาว์เป็นตุ๊กตาดินเผาขนาดเล็กเท่าปลายนิ้วก้อยอย่างสวยงามระบายสีเป็นเครื่องนุ่งห่มบ้างตกแต่งด้วยผืนผ้าของจริงบ้างจึงมีพระราชดำริว่าราษฎรบางเสด็จมีวัสดุในพื้นที่อยู่แล้วคือดินเหนียว จึงโปรดให้คุณหญิงเสริมศรีบุญนาคและอาจารย์จุลทัศน์พยาครานนท์อาจารย์จากวิทยาลัยเพาะช่างมาเป็นผู้ฝึกสอนและตั้งศูนย์ฝึกอบรมปั้นตุ๊กตาชาววังณศาลาการประเรียนวัดท่าสุทธาวาส ในการส่งเสริมการปั้นตุ๊กตาที่บ้านบางเสด็จได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พร้อมทั้งพระราชทานอุปกรณ์ในการปั้นตุ๊กตาด้วย และได้เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรเพื่อทอดพระเนตรการปั้นตุ๊กตาชาววังหลายครั้ง ทรงติดตามผลงานพร้อมพระราชทานรางวัลแก่ผู้มีฝีมือและทรงซื้อผลงานในระยะแรกไว้ทั้งหมด
ก่อนจะมาทำอาชีพปั้นตุ๊กตาชาววังนะคะ ก็ เรียนหนังสืออยู่ พอเรียนจบหางานทำไม่ได้ ก็เลยหันเข้ามาทำอาชีพนี้ ก็เริ่มหัดปั้นมาเป็นปีฝ่าจะได้ ถึงจะทำขายเขาได้
ทุกครั้งที่นึกถึงพระองค์ท่านก็จะ นึกถึงเรื่องของอาชีพที่พระองค์ท่านมาให้ทำอยู่ทุกวันนี้ตุ๊กตาชาววัง ทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะพระองค์ท่านก็เสด็จมาเยี่ยมบ่อยๆ นะคะชาวบ้านบางเสด็จก็นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านได้มาให้อาชีพกับชาวบ้าน
เช่นเดียวกับงานเครื่องปั้นดินเผาที่มีความโดดเด่นด้วยลวดลายและสีสันซึ่งมีจุดเริ่มต้นในพุทธศักราช 2525 เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรณบ้านกุดนาขามอำเภอเจริญศิลป์ซึ่งขณะนั้นเป็นอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครประสบปัญหาในการทำการเกษตรเช่นกันในครั้งนั้นมีราษฎรผู้หนึ่งนำเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่ขุดพบในท้องนามาทูลเกล้าถวายจึงทรงมีพระราชดำริให้สร้างศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาขึ้นเป็นแห่งแรก ต่อมาโปรดให้ส่งเสริมงานเครื่องปั้นดินเผาไปยังจังหวัดต่างๆเพิ่มขึ้น โปรดให้มีการศึกษางานเครื่องปั้นดินเผาโบราณจากแหล่งต่างๆเช่นเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงเครื่องถ้วยสังคโลกสุโขทัยเครื่องปั้นดินเผาเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายและถ้วยเบญจรงค์เพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนางานให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะและสายพระเนตรอันกว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จะเพิ่มคุณค่าของงานหัตถกรรมไทยได้พระราชทานแนวทางเขียนภาพชีวิตผู้คนประเพณีวัฒนธรรมธรรมชาติภาพจากวรรณคดีเพื่อผู้พบเห็นหรือเป็นเจ้าของเกิดความชื่นชมในวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย งานหัตถศิลป์โบราณงานปั้นตุ๊กตาชาววังจากดิน และงานเครื่องปั้นดินเผาพื้นบ้านที่ได้รับการต่อยอดให้มีคุณค่างามพร้อมทางศิลปะเหล่านี้ล้วนได้รับการส่งเสริมฟื้นฟูด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทั้งสิ้นโดยแท้